สวัสดีครับทุกคน อี พี สองนะครับบ่อหนองผำกระนวนขอนแก่นครับวันนี้มากับน้องชายครับผมชายหน่อย
ครับ
อ่าวันนี้มากันสองคนนะเดี๋ยวพ่อตามมามาทำอาหาร อ่าหมายเดิมจุดเดิมเลยที่เมื่อวานผมมาตกที่นี่นะครับเมื่อวานได้ไป เก้าจุดห้า โล ก็จะมีปลาสลิด ที่ออกไปเยอะหน่อยนะอร่อยปลาสลิดอร่อยมากเลย อ่าแล้วก็ปลายี่สกนวลจันทร์ นี่ครับบ่อ ยาวไปเลยนะแล้วจริงๆเขามีสี่บ่อนะเราสามารถตกได้ทั้งสี่บ่อเลยนะครับแต่บ่อเนี่ยจะปลาเยอะหน่อยแล้วก็สถานที่ มันจะโอเคกว่ากว่าบ่ออื่นนะว่างปลาใหญ่มีปลายี่สกปลานวลจันทร์ไซส์เจ็ดไซส์แปดมี แล้วก็ปลาเล็กก็เยอะเหมือนกัน เมื่อวานผมลองใช้ตะขอใหญ่นะอ่าตะขอเบอร์สิบเอ็ดมีปลานวลจันทร์มากินแต่กินไม่เต็มปากนะกินโดนจมูก พอเปลี่ยนเป็นตะขอเล็กอ่ะมันกินเต็มปากเลยแล้วก็ได้ปลาไซส์ใหญ่ขึ้น แต่มันต้องเสี่ยงกับการที่ได้ปลาเล็กมาก่อนนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้เป็นยังไงนะครับ ทุกคน ตัวแรกตัวแรก เบามากเลยนะคือมันดึงเมื่อกี้มันดึงเอ็นนะ โอ้น่าจะหลุดไปแล้วอ่ะหรืออาจจะเป็นตัวเล็กก็ได้ นี่โยนหมายแรกก็ได้ลุ้นเลย โอเคเนาะมาแล้วครับตัวนี้เหมือนจะมีน้ำหนักนะฮะ ผมลงไปตักให้น้องนะครับ สู้สู้เลย เปิดเปิดเปิดนะหน่อยไม่ไม่งั้นมันจะมันจะขาดเออให้ให้มันลากไปบ้าง มาแล้วครับผม ตัวนี้ ยังไม่เห็นตัวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวยกยกยกขึ้นแล้วลากเข้ามานี้
เดี๋ยวครับสู้อยู่สู้อยู่
อ่าอ่า ทุกคนผมยังไม่เห็นตัวนะแต่ว่ามีไซส์นะ โอ้โห มาแล้วนวลจันทร์ ไซโลทุกคน มาแล้วทุกคนอย่ายี่สกมันร้ายครับผลงานของน้องชายนะครับผม เยี่ยมเลยผลงานน้องชายครับ โอ้โห
ดันตัวแรกของวันนี้ครับเหยื่อยี่สกมันลายครับ
อืม ตัวนี้มีไซส์ อู้แฮกแฮกใหญ่ใหญ่แฮกใหญ่แฮกใหญ่ใหญ่ สิ่งมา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 อ่านดีๆนะให้ได้ยินเสียงรอบนี้ ตัวนี้มีไซส์นะลากออกเลยนะครับ โอ้มีไซส์ใหญ่เลยแหละ ใหญ่ใหญ่ใหญ่เอาสวิงมาน้อง ต้องให้มันออกก่อน โอเคมา มาปล่อยเลยเดี๋ยวถ่ายเลยเดี๋ยวพี่ ตัดเองก็จะได้อยู่ มันติดผักบุ้ง อย่าเข้าสิ เฮ้ย โอ้หลุด โอ้โหหลุดไปแล้วทุกคน
โห
ดึงแรงมากนะ อย่างน้อยก็มีโลอ่ะ มันตักยากเลยนะครับ มันมีผักบุ้ง เฮ้ยปลานิลเหรอ เฮ้ยทำไมมันไม่น่าใช่นะมัน เฮ้ยปลานิลจริงๆว่ะ เฮ้ย โหปลานิลเข้าทุกคน <laughs> ปลานิลมาแล้ว กินเหยื่อยี่สกเหมือนกันนะ คือมันโดนตัวไหนก็กินตัวนั้นน่ะ โอเค ทานข้าวกันครับทุกคน ปิ้งตับแล้วก็ ปีกไก่นะครับซื้อจากขอนแก่นนะ เดี๋ยวข้าวเหนียวปั้นหนึ่งนะแล้วก็เดี๋ยวตอนเที่ยงเนี่ยเราไปทำอาหารกัน ผมเอามาตีตรงนี้คันหนึ่งนะทุกคนมาดูนะว่าจะโดนไหมจะเห็นปลาขึ้นเยอะนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเรากลับไปจุดเดิมของเรานะ ในเต็นท์ ทำเลดีมากนะ บ่อกว้างตกสนุก ส่วนตรงนี้เป็นบ่ออนุบาลปลานะครับ มีแต่ปลาเล็กตรงนี้ไม่มีไม่ค่อยใหญ่ปลาสลิดจะเยอะนะ กับปลาช่อน ปลานี้มาแล้วทุกคนตัวที่ตัวที่สี่นะครับ
อันนี้ตัวที่ห้า
มาอีกแล้วครับทุกคนเพิ่งโยนนะฮะ
ปลานิลและสลิด
ปลาสลิดครับผมมาอีกแล้วเราได้ปลาสลิดเยอะมากเลยนะครับปลาเนื้อดีนะครับ ปลาไปว่ามาอยู่ตรงนี้เอาคันใหญ่มาตีนี่หมดเลยดีกว่า เดี๋ยวนะพ่อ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 เก็บตรงไหนตรงนี้ ไม่ใช่ใช่ใช่ มาแล้วทุกคน น่าจะนวลจันทร์นะครับ พ่อพ่อเอาลงกับต่ำนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะพันแบบนี้เมื่อเช้าที่หลุด เอาลงไว้เดี๋ยวจะลากไป มีไซส์ทุกคนมีไซส์ อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ ว้า ลากลากลาก ไม่เข้าพอเอาออกเอาออกเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันติดขาดเดี๋ยวมันติดขาด เอากระชังออก เอาสวิงออก มันเข้าคันเล็กนะทุกคน แต่คันใหญ่เมื่อเช้าผมก็หลุดไปสองแล้วเพราะว่าติดผักบุ้งนี่แหละ โอเค ขอบคุณครับ ผลงานพ่อครับ อันนี้โยน โยนแล้วรอเลย ลำยังไม่หมดเลย
เพิ่งวัดนะครับ วันนี้จะมันๆนะครับเหยื่อยี่สกมันร้ายครับ
อ่าของพ่อคันของพ่อนะครับมาแล้วนะครับผม อ่าปลานิลครับ ปลานิลที่นี่ไซส์สวยเหมือนกันนะครับ
ตักให้หน่อย
อ่านี่น้อง นิลไซส์นี่ก็คือแปดขีดนะเกือบโลเลย อันนี้สายหย่อนละคันข้างๆช่วงนี้ปลาปลาเล็กเข้าบ่อยเลยนะครับ ปลาสลิดปลานิลเนี่ยเข้าบ่อย ปลาใหญ่ตั้งแต่เมื่อเช้าที่หลุดไปนะไซส์ใหญ่ๆนั้นหายไปเลยนะ มาดูตอนบ่ายกัน
ยกขึ้นอีก
มาแล้วทุกคนนวลจันทร์ครับ น่าจะไซส์เกือบเกือบโล สวยงาม มาแล้วมาจนได้นวลจันทร์มาแล้วทุกคนอย่ายี่ส่งมันลายนะครับ ไซส์สวยเดี๋ยวรอเวลาที่เหลือดู มื้อเที่ยงของเราครับอันนี้ทำอะไรครับพ่อ
ตำแตงครับ
ตำแตงครับผม
ตำแตงไข่เจียวไข่เจียวแต่
แตง
ไข่เจียวไม่มีน้ำมันไข่เจียวน้ำ
อ่าสูตรอีสานนะครับตำแตงนะครับไข่เจียวน้ำนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าตากันตอนเสร็จครับผม
ตำแตงนะครับ
รอทุกคนตำแตงนะครับผม บรรยากาศดีๆนะกินตำแตงด้วย
เพราะว่าปลาน้อยมันไม่อยู่แล้วไง
ใช่ เฮ้ยคือเบาพ่อ
โอ้ยหลุดแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่อยู่อยู่อยู่ เดี๋ยวมันมาดึงตรงนี้มั้ง มันชอบดึงลงแถวนี้ ปานิน เฮ้ย โอ้มีไซส์อยู่นะเนี่ย ปานินน้องพ่อใช่ไหมไม่ใช่ ยังไม่เจอตัว นวลจันทร์พ่อนวลจันทร์ถ้าดึงแบบนี้ ใช่ละนวลจันทร์ เดี๋ยวนะ มันยังมีแรงอยู่ปล่อยปล่อยปล่อยมันก่อน ไม่งั้นมัน กระชากเราขาด อุ้ยเมเมเมคันนี้คันนี้โอ้โห นี่นี่นี่ อ่าสองตัวติดเลยนะครับตอนเย็นครับผม มีปลาสลิดแล้วก็ นวลจันทร์ นวลจันทร์ใหญ่เลยนะฮะ
ถ่ายอยู่ครับ
มาแล้วทุกคนตัวนี้มีไซส์นะ น่าจะสองหรือสามไหมครับ นี่มันเนี่ย มันดึงเข้าไอ้นี่ตลอดเลยนะผักบุ้งอ่ะ เดี๋ยวจะให้พ่อลงไป อุ้ย น่าไซโล พ่อพ่อต้องเอาผักบุ้งออกครับ มาดึงมาไม่ได้ เหมือนกัน ปลาที่นี่ดึงเบานะทุกคน ปลาใหญ่ดึงเหมือนปลาเล็กเลยอ่ะคือคัน อ่าคันโค้งเบาแล้วก็ลอกไม่ลั่น แต่ว่าถ้าเป็นยี่สกที่ลากยาวเลยนะเมื่อเช้าผมผมโดนมาแล้ว อ่าเอาละครับใส่เมื่อกี้เลย พ่อเราลงให้น้ำอีกแล้ว สวยงามทุกคน ใส่นี้โลกว่า วันนี้ผมได้หลายตัวนะ ยี่สกมันร้ายผสมลำบ่มนะครับ อืมอืม ดูคันโก่งเลย
ใครโยนไหม
ของพ่อครับ
วันนี้พ่อโยนเบ็ดนี่ได้ปลาใหญ่ไปหลายตัวนะทุกคน
ไม่รู้ซะมั่ง
ผมโยนนี่เงียบเลยนะ <laughs> อ่ามีไซส์ ไม่แน่ใจว่าใหญ่กว่าเมื่อกี้หรือเปล่านะเพราะว่า บางทีมันก็ลากแรงนะ น่าจะใหญ่กว่านะ เห็นไหมเห็นไหมมันลากไปที่ปลอดภัยก็ต้องมาที่เดิมแล้วครับ ยกนิดนึงผมยกนิดนึงพี่พี่ไม่กล้ารอดเดี๋ยวเอ็นมันมันหย่อนลง โอเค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  เออออกมานี่เลย
ทำให้แล้ว
อื้อหือ
โอ้
เดี๋ยวนะพ่อนะพ่อพ่อลงมาเลยเดี๋ยวพยายามจะจะดึงมันขึ้นมาให้มันเชิดหัว ใหญ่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  ไปห้าแล้วเหรอ
เย็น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 
สามสามสาม เมื่อเช้าหนักกว่านี้ โอเค สองกว่า
ถ้าเมื่อวาน
สองห้าอืม โอเคทุกคนมาอีกแล้วโอ้โหตกตอนเย็นมาเลยนะเข้ารัวๆนี่เพิ่งโยนนะครับเนี่ย สุดยอดครับเหยื่อยี่สกนี่แผงฤทธิ์อยู่เหมือนเดิม เยี่ยมเลยครับยี่สกวันจันทร์นี้ชอบนะตะเพียนก็ชอบนะครับเหยื่อนี้ คนมาดูผลงานวันนี้กันนะครับผม ยี่สกมันร้ายผสมลำบ่ม อ่าวันนี้ผลงานวันนี้นะ มีปลาใหญ่ด้วยนะครับก็เกินสิบโล เมื่อวาน เก้าจุดห้า โลนะวันนี้ เกินสิบโลแน่นอนเพราะว่าหนักกว่าเมื่อวานนะครับผมยกดูแล้ว นี่นะครับทุกคนผลงานวันนี้นะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะเกินสิบโลนะครับเนี่ย เหยื่อยี่สกมันร้ายครับผมบ่อหนองผำนะครับกระนวล จังหวัดขอนแก่นครับ มาโดนกันได้ครับ ปลาเยอะครับปลาใหญ่ก็มีนะเมื่อเช้าหลุดไปเยอะเลยครับ ไซส์สี่ไซส์ห้านะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราลากันด้วย ภาพนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนี่จะกลับบ้านนะฮะ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงกว่าแล้วครับเดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสได้มาขอนแก่นก็เดี๋ยวจะมาที่นี่อีกนะฮะแล้วก็ไปลุยเขื่อนลำปาว แก้มือหน่อยนะครับผม ขอบคุณครับกดไลค์กดติดตามนะครับ